ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความยาวของเนื้อหานะครับ
อืม
สมมุติว่าถ้าอย่างจะเรียนอาหารเนี่ย
ค่ะ
นะครับถ้าจะเรียนว่าฉันจะทำขนมเค้ก
อ่าฮะ
ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนถึง225ชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วก็จะมีช็อตสั้นๆว่า15ชั่วโมงก็เรียนเป็นแล้ว
อ๋อ ก็คือสามารถที่จะเจาะจงลงไปได้ว่าคุณอยากจะทำอาหารอะไรอะไรเงี้ยใช่ไหมคะหรือว่าอยากจะทำทุกอย่างเลยอย่างเช่นเป็นอาหารคาวของไทยอยากทำให้ได้ทุกอย่างก็เวลาก็จะต้องเพิ่มขึ้นไป
ครับใช่ ใช่ ครับ ครับ
อ๋อนี่ก็คือในส่วนการแบ่งคลาสการเรียนตรงนี้นะคะและทีนี้เนี่ยในส่วนของคลาสการเรียนเนี่ยจบออกไปเราก็จะมีในส่วนของประกาศนียบัตร
ครับใช่ ใช่ครับ
ให้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วจริงๆแล้วนอกจากในส่วนของคลาสการทำอาหารเรามีคลาสอื่นๆอีกไหมคะ
อ๋อครับก็จะมีหลายวิชานะครับหลายวิชามากเลยจะมีช่างยนต์นะครับช่าง
ค่ะ อ๋อ
ซ่อมจักรยานยนต์นะครับ
ค่ะ
ช่างไฟฟ้าช่างแอร์นะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ดนตรีขับร้อง
โอ้โห
นะครับพิมพ์ดีดคอมพิวเตอร์นะครับ หลับตานึกเถอะครับมีทั้งนั้น
มากมายเลยเรียกได้ว่าทุกสาขาอาชีพในเป็นในแบบว่าวิชาชีพถูกต้องไหมคะก็ในราคาที่ประหยัดไม่ต่างกัน
มีครับ ครับ ครับใช่ ครับ ครับ
นะคะแล้วในส่วนของการทำเรียนคอร์สทำอาหารอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคอร์สอื่นๆของวิทยาลัยสารพัดช่างเราทางสารพัดช่างเองค่ะมีการต่อยอดให้กับผู้ที่มาเรียนสนับสนุนยังไงบ้าง
ในตรงนี้นะครับส่วน ในพื้นฐานความเป็นจริงแล้วเนี่ยผู้ที่มาเรียนนะมักจะเป็นผู้ที่ มีงานทำแล้ว
ทำธุรกิจ
ทำธุรกิจแล้วมีงานทำอยู่แล้วแต่ว่าตอนเย็นๆว่างไม่รู้จะทำอะไรนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ นึกอยากจะทำอาหารก็มาเรียนทำซะ
อือฮึค่ะ
นะครับ นี่คือส่วนการต่อยอดนั้น เราก็จะสับเปลี่ยนรายวิชาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับก็เป็นต่อยอดในลักษณะขององค์ความรู้ที่เปลี่ยนแปลงไป
ก็คือว่าเหมือนกับว่าในรายวิชาหนึ่งเนี่ยเราจะนอกเหนือจากการเรียนทำอาหารแล้วอาจจะต้องเรียนรู้ในส่วนอื่นของการทำอาหารด้วยอย่างเช่นการออกไปทำธุรกิจต่ออะไรอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ใน คือความหลากหลายของชนิดของอาหารที่ทำนะครับ
อื ม
ในเราจะเน้นที่ว่าเอาไปใช้ในครัวเรือนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ทำให้มากชนิดให้มากแบบทำขนมเค้กทำ
อ๋อ
อาหารไทยอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นพวกนี้
มีทุกอย่างเลย
มีครับ
ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกเรียนก็คือไม่ได้จำกัดเพียงแต่ว่าในครั้งหนึ่งเนี่ยคุณก็จะเลือกเรียนได้แค่หนึ่งอย่างก่อน
ใช่ หนึ่งอย่างใช่
นะคะแล้วพอจบคอร์สแล้วก็ถึงค่อยเพิ่มเติมกันไป
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือในส่วนของที่มาที่ไปของโครงการการเรียนทำอาหารเพียงชั่วโมงละ1 บาท
ครับ
ของวิทยาลัยสารพัดช่างนะคะและในช่วงนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างอาจารย์วาทิตนุ่มตีนะคะที่มาให้คำแนะนำกับเราในช่วงแรกในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับคุณยุ้ยครับ
และเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของคลาสทำอาหารกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
But with a little help from my friends, I found a light in the tunnel at the end. Now you're calling me up on the phone, so you can have a little wine and a moan. It's Because you're feeling alone. At first, when I see you cry.
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ที่เห็นอยู่ทางด้านหลังยุ้ยนะคะก็เป็นบรรยากาศของการเตรียมนะคะที่จะทำอาหารค่ะตอนนี้กำลังเตรียมส่วนผสมอยู่ในคลาสช่วงเช้าค่ะแต่ว่านะคะตอนนี้เรามีเวลาได้พูดคุยกับอาจารย์นะคะที่สอนในคลาสนี้กับอาจารย์วนิดาสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณ
อาจารย์คะต้องเรียนถามค่ะที่กำลังเตรียมทำของกันอยู่นี้คลาสในเช้าวันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
ค่ะก็เป็นวิชาอาหารว่างนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราทำซาลาเปาไส้หมูสับค่ะ
ซาลาเปาไส้หมูสับซึ่งตอนนี้ก็กำลังเตรียมกันอยู่เลย
ค่ะ กำลังเตรียมส่วนผสมก่อน
ใช่ไหมคะแล้วก็จริงๆแล้วในคลาสนะคะแต่ละคลาสเนี่ยอาจารย์จะสอนกี่คนนะคะ
ที่เราเปิดรับสมัครใน20นะคะแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยก็จะเกินส่วนมากจะเป็น25บ้าง27บ้าง
ก็พอได้อยู่ใช่ไหมคะก็จริงๆพอสอนไหวอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าอาจารย์จะต้องดูแลคนเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วเท่าที่เห็นเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่ามีหลากหลายอายุมากเลยหลายวัยมากมีตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
ค่ะ ก็น้อยสุด20นะคะแล้วก็มีอาม่า61ใช่ไหมคะ
น้อยสุด ค่ะ
66 ค่ะ
66 ค่ะนะคะมีเสียงมาจากข้างหลังเราแล้วนะคะก็มีทุกวัยเลย
66 ค่ะ
นะคะแล้วอาจารย์เคยสอนที่เด็กสุดเลยอายุน้อยสุดเนี่ยสักเท่าไหร่คะ
เด็กสุดเหรอคะก็คงจะประมาณ15 16
ก็สนใจในเรื่องของการเรียนทำอาหารกันแล้วใช่ไหมคะทีนี้มาถามที่เรื่องส่วนตัวของอาจารย์บ้างนะคะอาจารย์สอนทำอาหารมานานหรือยังคะ
ที่นี่ประมาณ22ปีค่ะ
22 ปีแล้วเหรอคะ
ค่ะ
โหนานมากเลยนะคะแล้วก็จริงๆก็เจอเด็กมาเยอะแยะหลายรุ่นมากนะคะแล้วในส่วนตัวอาจารย์เองเข้ามาอยู่ในโครงการนี้ได้ยังไงคะ
ค่ะ
คือมาสอนโครงการชั่วโมงละ1 บาทของทางวิทยาลัยสารพัดช่างได้ยังไง
คือเริ่มที่รับราชการมาเราก็มาบรรจุที่สารพัดช่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นการสอนโดยตรงของเราคือเราสอนอาชีพให้กับกลุ่มแม่บ้านผู้สนใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือของเรานี่ไม่จำเป็นจะต้อง จบอะไรมาสูงเพียงแค่
อืม
เป็นคนไทยที่มีบัตรประชาชนอ่านออกเขียนได้
ค่ะค่ะ
ก็มาเรียนได้
ก็คือสนใจในเรื่องของวิชาชีพด้านการทำอาหารก็สามารถที่จะมาเรียนได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วถ้าสมมุติว่ามีคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้แล้วสนใจอยากจะมาเรียนอาหารกับอาจารย์นะคะ รุ่นต่อไปจะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่
ค่ะตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะแล้วก็ แผนกอาหารของเราเนี่ยมีอาจารย์ด้วยกัน4ท่านนะคะ
ค่ะ
รายละเอียดเนี่ยจะต้องมาดูที่วิทยาลัยเองหรือว่าในเว็บไซต์ของวิทยาลัยนะคะซึ่งบางห้องเนี่ยก็เต็มไปแล้วนะคะ
อืมค่ะเปิดประมาณกี่ห้องคะ
เปิด4ห้องค่ะแล้วก็
สี่ห้องก็คือว่าอาจารย์สี่ท่านก็ดูแล
รอบเช้า 4ห้องแล้วมีรอบค่ำ 1ห้อง
ค่ะ อ๋อรอบค่ำนี่คือเป็นรอบพิเศษหรือเปล่าคะหรือว่า
ค่ะก็ รอบพิเศษตั้งแต่5 โมงเย็นนะคะถึง2 ทุ่ม
ถึง2 ทุ่มนะคะก็คือแล้วส่วนใหญ่แล้วจริงๆแล้วอาจารย์ดูแลในเรื่องของการสอนอาหารประเภทไหนคะ
จริงแล้วครูจะสอนเบเกอรี่นะคะ ทีนี้ว่าสำหรับคอร์สเนี้ยก็จะมีเรื่องของอาหารคาวด้วย
อืม
แล้วก็อาหารว่าง
อืม ค่ะก็คือก็จะแบ่งหน้าที่กันดูแลในแต่ละคลาสใช่ไหมคะอาจารย์ทั้ง4ท่านนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวรบกวนเวลาอาจารย์เท่านี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าข้างหลังดูเหมือนว่าเสียงจะเงียบไปแสดงว่าเตรียมอาหารเรียบร้อยแล้วเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องให้อาจารย์นะคะไปสอนการทำอาหารกันต่อในคลาสนี้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเปิดสูตรจานเด็ดกับซาลาเปาไส้อะไรนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ หมูสับ
ซาลาเปาไส้หมูสับค่ะคุณผู้ชมคะ
คลับซีคลับแห่งความบันเทิงในสไตล์กันเอง เพลิดเพลินกับเพลงแจ๊สและเปียโนโซโล่ในบรรยากาศนั่งสบายๆ ฟังเพลงสไตล์ Easy Listening มาเป็นตัวคุณที่คลับซีได้ทุกวัน เดซิเบลคาราโอเกะให้คุณเป็นนักร้องในสไตล์คุณกับความเป็นส่วนตัว ด้วยห้อง VIP ถึง 8 ห้อง เครื่องเสียงชั้นดี ระบบเลือกเพลงอันทันสมัยด้วยตัวของคุณเอง ปาร์ตี้ทั้งสองสไตล์ที่ The Thai Resort 038 399 200
เทคโนโลยีอัจฉริยะดุจอากาศยาน Isuzu Insight เทคโนโลยีอากาศพลศาสตร์ดุจรถไฟหัวกระสุน All New Isuzu D-Max 14 ตุลาคมนี้
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ แสนสุข Wi-Fi อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา เร็วๆนี้ที่บางแสน แสนสุข Wi-Fi Service บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
สวัสดีครับหัวหน้า มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับน่าจะโทรมาบอกกันก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ติ๋งมาพร้อมกันเลยเหรอฮะ เดี๋ยว ไม่สูบแล้วดีกว่าครับไปดีกว่าครับเกรงใจอะครับ
ที่คนอื่นเนี่ยเกรงใจจังเลยนะ ลูกเมียนี่ไม่มี บ้านต้องปลอดบุหรี่ จริงๆก็ทุกที่อะ
ช่วงอร่อยทิ้งท้าย
หากคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำอาหารแล้วก็คงทราบกันดีนะคะว่าเมนูอาหารแต่ละเมนูสูตรเด็ดเคล็ดลับก็อยู่ตรงที่วิธีทำและวิธีปรุงนี่แหละค่ะ การทำซาลาเปาก็เช่นกันค่ะ นอกจากจะต้องทำไส้ให้อร่อยแล้ว แป้งก็เป็นส่วนสำคัญค่ะ ถ้าอยากให้แป้งที่นึ่งออกมานุ่มและฟูแล้วก็ วันนี้เรามีเคล็ดลับมาบอกกันค่ะ
เทคนิคของการทำซาลาเปานะคะ หลังจากที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องพักแป้งให้ขึ้นประมาณ 80% นะคะเพราะถ้าเรานึ่งเลยเนี่ยจะทำให้ เนื้อซาลาเปาเนี่ยแข็งวิธี สังเกตนะคะหรือว่าทดสอบก็คือเราเอามือแตะแล้วเนี่ยถ้ามันดันตามนิ้วเรามาเนี่ยแสดงว่ามันยังขึ้นไม่ได้ที่ก็ให้หมักต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ
ได้ทราบเคล็ดลับดีๆกันไปแล้ว คราวหน้าอย่าลืมนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ
อร่อยเด็ด เคล็ดไม่ลับ ช่วงเปิดสูตรจานเด็ด
ค่ะและในช่วงนี้เปิดสูตรจานเด็ดนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะคะ ว่าอาจารย์วนิดาเนี่ยนะคะเขาจะสอนอะไรนักเรียนในคลาสบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ส่วนที่1นะคะอันนี้เรียกว่าสปองนะคะ นะจะมีแป้งยีสต์แล้วก็น้ำนะคะอันนี้เราหมักไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะหรือขึ้นเป็น2 เท่านะคะอันนี้นวดธรรมดาไม่โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องนะคะพอเราจับขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นร่างแห เห็นไหมคะ นะอย่างนี้เรียกว่าขึ้นฟูนะคะ นะทีนี้ พอขึ้นฟูแล้วเนี่ยเราก็จะเตรียมส่วนผสมโดนะคะ นะอันนี้จะเป็นซาลาเปา2 ขั้นตอนนะคะซึ่งจะได้กลิ่นแล้วก็ เนื้อสัมผัสที่ดีกว่าทำขั้นตอนเดียวนะคะนี้ส่วนผสมก็จะมี แป้งนะคะแป้งกับผงฟูเดี๋ยวร่อนรวมกันนะคะ เกลือ น้ำ SP นี้ใส่แล้วจะทำให้เนื้อของซาลาเปาเนี่ยผิวมันแล้วก็เนื้อเนียน แล้วก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาลทรายเนยขาว นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมตรงนี้นะคะลงไปนวดเนี่ยประมาณ10 นาที นะคะ หลังจากที่ได้ครบ10 นาทีนะคะเราจะตัดแป้งก้อนละ30 กรัม นะคะ นะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่อง ก็จำเป็นจะต้องใช้มือนวดนะคะแต่การนวดเนี่ยจะต้องให้เนื้อเนี่ยมันเนียนนะคะนี้สำหรับเชิงการค้าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องนวด นะไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะไปแข่งขันกับ ภายนอกได้นะคะ ทีนี้สำหรับไส้หมูสับนะคะ ส่วนผสมก็มีหมูบดปนมันนะคะ อันนี้ในสูตรเนี่ยเราใช้800 กรัมนะคะ แล้วก็จะมีมันแก้ว นะคะ
อ๋อ
หรือว่าแห้วก็ได้
อันนี้คือเอาไปบดแล้ว
หั่นค่ะ
หั่นเหรอคะอ๋อใช้หั่นเอา
ค่ะ หั่นให้ละเอียดแล้วก็จะมีเห็ดหอมนะคะเห็ดหอมนี่ต้องแช่น้ำให้นิ่มนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเหล้าแดงนะคะจะเป็นเหล้า
อืม
ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเราใส่เพื่อดับกลิ่นคาวของหมู
อืม
นะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทย
อ๋อตำโขลกรวมกันค่ะ
ใส่ไข่ค่ะอันนี้ซีอิ๊วดำนะคะแต่คงไม่ใส่หมดนี่นะคะต้องเดี๋ยวมันจะดำเกินไปนะคะแล้วก็มีซอสปรุงรสนะคะมีน้ำตาลเกลือแล้วก็มีแป้งข้าวโพด
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
งั้นก็เราจะเริ่มผสมได้เลย
ค่ะ
นะคะ
But then I just smile. I go ahead and smile.
เราก็จะคลุกให้มันเข้ากันกับเนื้อหมูก่อนนะคะ
ค่ะ
อืม
ใส่เหล้าไปก่อนนะ
อืมค่ะ
ถ้าไม่มีแป้งข้าวโพดก็คือแป้งมันนะคะใช้แป้งมันได้
อืม อืม อ๋อฟองเดียวก็พอเลยใช่ไหมคะในสัดส่วนตรงนี้
ค่ะให้มันเกาะตัวกัน
อืม อืม ก็เป็นในส่วนของซีอิ๊วไปแล้วใช่ไหมคะนิดนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ค่ะซีอิ๊วดำแล้วก็ซอสปรุงรส
ค่ะ โอ้ ก็น้ำตาลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยเกลือ
เกลือค่ะ
นะคะ
อันนี้เราขยักไว้ก่อนเพราะว่า
อืม
เกิดเค็มเกินไปเราแก้ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
นะพอเข้ากันดีนะคะก็
ค่ะ นี่คือส่วนของแป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพดค่ะ
นะคะ นี่ใส่เพื่อที่จะให้มัน
ให้มันเกาะกันค่ะเกาะตัวกัน
อ๋อให้หมูมันเกาะตัวกันใช่ไหมคะ
ให้หมูมันเกาะตัวกัน
I found a light in the tunnel at the end. Now you're calling me up on the phone.
แล้วก็ใส่เห็ดหอม
ใส่เห็ดหอมค่ะ
ที่เราสับกันไว้นะคะ อืม ก็นอกจากจะได้ทานไส้หมูสับแล้วก็จะมีส่วนผสมของเห็ดหอม
เห็ดหอมค่ะ
นะคะแล้วก็ยังในส่วนของมันแก้วหรือว่าแห้วก็ได้ใช่ไหมคะแล้วแต่
แห้วค่ะ คือ
อืม
ถ้าหน้าไหนที่มีมันแก้วเราก็ใช้มันแก้วได้นะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่าบางทีไม่เจอก็ใช้แห้ว
อืม
I just smile. I go ahead and smile. Whenever you see me, you say that you want me back.
นี้อยากจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงเราจะ
อ่าค่ะเราจะ
ทอดนะคะ
อ๋อลองทอดใช่ไหมคะ
ค่ะลองทอดชิมรสก่อนนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
เราถึงจะแบ่งเป็นก้อน